คลิปนี้จะขอพูดถึงอาหารพื้นเมืองของชาวไทยลื้อตำบลเชียงบาน ที่จะว่าไปแล้วเป็นของท้องถิ่นจริงๆ นั่นก็คือแองแทะครับ ได้ยินไม่ผิดครับ แต่จะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามในคลิปนี้ครับ
เราอยู่ที่เชียงบานตำบลเล็กๆที่งดงามมีวัฒนธรรมไทยลื้อที่ยาวนาน เราอยู่ที่เชียงบานตำบลเล็กๆที่งดงามมีวัฒนธรรมไทยลื้อที่ยาวนานโจ สวัสดีวันนี้เรามากันที่เชียงบาน มาเยี่ยมมาชมวัฒนธรรมที่สวยงาม มีทั้งอาหารเสื้อผ้ามีวัดวาอาราม บรรยากาศก็ดีดีเพราะที่นี่คือเชียงบาน เราอยู่ที่เชียงบานตำบลเล็กๆที่งดงามมีวัฒนธรรมไทยลื้อที่ยาวนาน เราอยู่ที่เชียงบานตำบลเล็กๆที่งดงามมีวัฒนธรรมไทยลื้อที่ยาวนานโจ
แองแทะเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวไทยลื้อที่ปัจจุบันมีให้เห็นน้อยมากครับ ซึ่งมีที่มาจากพืชชนิดหนึ่งคล้ายใบโพธิ์นำมาคั้นน้ำและกรองกากออก แล้วนำไปแช่เย็นทิ้งไว้ข้ามคืนครับ จะเกิดการจับตัวเป็นก้อนและมีความยืดหยุ่นคล้ายเยลลี่ ส่วนวิธีการปรุงเพื่อความอร่อยนั้นอย่ารอช้าเลยครับ ไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีแม่ชื่อนางดาปาลมว่าทำแองแทะของพื้นเมืองของบ้านฝังแว่นหมู่สิบเอ็ด ตำบลเจียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ทำเดี๋ยวนี้ก็จะใส่พริกใส่เกลือใส่ มะกอก ของพื้นเมืองของบ้านฝังแว่นใส่หอมมะนาวใส่ ผักป้อมอะไรยังมะโถ ใบใบเอาตีตุนตีปลูกไว้ ปลูกตามบ้านฝังแว่นของเฮา รสชาติมันก็จะ พอดีรสชาติของเฮาที่ว่าจะกินได้ตอนแรกนี่ใส่เกลือก่อน แล้วใส่อันนี้ปลาร้าเนาะ ปลาผุน ใส่มะโถผุน ใส่ต้นหอมเออกระเทียมมาตำนี่เนาะ มะกอกนี่ใส่มะกอกนี่ มะกอกนี่ก็ไปเก็บเอาจาก ป่ามานั่นแหละนี่นะ แล้วใส่พริก มะนาวมาปัดนี่เนาะ เดี๋ยวแล้วก็คั่น บดเลี้ยงเอแล้วก็ เดี๋ยวก็เอาไป เสียถ้วยไปรับประทานได้อาหารของบ้านฝังแว่นนี่นะเป็นทำแองแทะนี่มันเป็นอาหารของพื้นเมือง กินได้ อร่อย รับประทานได้เลย ของบ้านฝังแว่นกินได้เลยเจ้า
เห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าแอบแซบอยู่พอสมควรครับ เป็นอาหารคาวของดีตำบลเชียงบานอีกอย่างที่ต้องลอง มาถึงที่นี่ไม่ลองไม่ได้นะครับ